สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดประจวบนะครับ วันนี้เราจะไป กางเต็นท์ ริมแม่น้ำกันนะ ที่ ป่าหมาก ก็ที่เราจะไปวันนี้ชื่อว่าไร่ธารทิพย์นะทุกคน ก็มันเป็นที่กางเต็นท์ริมริมน้ำที่เพิ่งเปิดใหม่เลย เราพอดีว่าเราเห็นในในเฟซ เราก็เลยจะลองไปดูว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็ขับรถมาถึงประจวบแล้ว เดี๋ยว ถึงแยก ประจวบ ที่เลี้ยวเข้าไปหัวหินอ่ะ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวเลี้ยวไปทางขวา นี่ทุกคนพอมาถึงแยกนี้ก็ให้เรา เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปวนวงเวียนไปทางวัดห้วยมงคลนะ แล้วก็ตรงขึ้นไปยาวๆเลย นี่ วงเวียนตรงนี้ถ้าตรงไปทางนี้จะเป็นหัวหิน ถ้าวนขึ้นไปก็จะเป็น ป่าละอู หนองพับอะไรพวกนั้น วันนี้อากาศเย็นๆมากทุกคน แดดไม่ค่อยมีเลย เฮ้ย ตรงนี้เขาจัดใหม่อ่ะ สวยดีเนี่ย เอาต้นไม้มาปลูก นี่ ไปเลยทุกคน ก็ถ้าเกิดตรงไปเราก็จะไปเจอวัดห้วยมงคล แต่เราน่าจะไม่ได้แวะกันนะเดี๋ยว ตรงไปที่ไร่ธารทิพย์เลย ไม่รู้ว่าทางที่ไปป่าหมากจะเป็นยังไงอ่ะ น่าจะเป็นลูกรังแหละมั้ง แต่ไม่รู้ว่ามันจะ ลำบากหรือเปล่า เฮ้ย นี่ทุกคน ตรงนี้น่าจะเป็น วัดห้วยมงคล ใช่หรือเปล่า นี่เขียนว่าอะไรเนี่ย ณ ห้วยมงคล โห ป้ายยังใหญ่ อ๋อ ยังไม่ถึงวัดนะ วัดน่าจะตรงนู้นปะ เห็นเป็นเจดีย์อยู่ แต่เราไปไม่ถึงตรงวัดนะ นี่ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาแยกนี้ ก่อนถึงวัดห้วยมงคล นี่ต้องเลี้ยวขวาแยกนี้ แล้วจะเห็นเจดีย์วัด เลี้ยวขวาอย่างนี้เลย ทุกคนครับ ตอนนี้ เราขับมาได้สักแป๊บแล้ว น่าจะเหลืออีกประมาณ สามสิบสี่สิบ โลนะถึงจะถึง ทางตอนนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขตชุมชนนะ แล้วก็สภาพทางก็ ยังโอเคอยู่นะ ยัง ยังไม่เจอหลุม ยังไม่เจอบ่ออะไร ยังไม่เจอลูกรัง ดูดิมีแต่เขามีแต่อะไรหมดเลยทุกคน แต่ต้นไม้บนเขาก็จะแห้งๆนิดนิดนิดนึง มันเข้าหน้าหน้าแล้งแล้วฝนไม่ตก ไม่รู้ว่าที่ที่เราไปพักนี่จะมีน้ำเยอะหรือเปล่าด้วยเนี่ย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทางไปเรื่อยๆ ทุกคนตอนนี้ทางลาดยางมันเริ่มเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วนะ นี่ ทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมแบบช่ำชองทางจริงอะไรอย่างงี้จริงๆไม่ใช่นะจริงๆให้แม่บ้านดูแมพอยู่นะจ๊ะ ไม่เคยมาเหมือนกัน อะไรต้องเลี้ยวขวา โอ้ยทุกคนทางมันเริ่มชนบทแล้วเป็นทางคอนกรีตแล้ว อันตรายแล้วอย่างงี้มันนับเลเวลลงมา <laughs> จากทางยางมะตอยไปทางคอนกรีตแล้ว ยังไงทุกคนโอ้โหทาง มันเริ่มแล้วทุกคนนี่มันเริ่มไม่เห็นแล้วว่า จะต้องยอมรับนะพวกมึงนะโอ้โหทุกคนนี่ดู ไปทุกคน เราต้องผ่านมรสุมนี้ไปด้วยกัน อุ้ยอ้าวล้ม <laughs> ตกใจหมด กลับไป <laughs> ล้อเบี้ยวไปเนี่ยตกหลุมบ่อยเหลือเกิน มัวแต่มองวิวข้างทาง เจอหลุมเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวตั้งใจขับกันนะทุกคน หลุมเยอะเหลือเกิน นี่ตรงนี้ก็หลุมนี่ เฮ้ย จะโดนหลอกมาฆ่าปะเนี่ย มีแต่ป่าสับปะรดแล้ว โอ้ยทางขึ้นเนินทุกคนดู ขึ้นเนินแต่ทางยังโอเคอยู่นะ เรามาลุ้นกันให้มันเป็นแบบนี้ตลอดไป โอ้ย นี่เหมือนขึ้นมาปุ๊บเจอแต่ไร่สับปะรดทุกคน <laughs> ดูดิซ้ายขวา สับปะรดทั้งหมดเลย เขาสวยเนี่ยทุกคนดูดิเป็นแปลงๆมาเลยดูดิเนี่ย <laughs> โคตรเท่เป็นระเบียบมาก ลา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  ลาลา ทุกคน ตอนนี้ สัญญาณโทรศัพท์คลื่นไม่มีแล้วครับ ใช้ เอ ไอ เอส นะ คลื่นหายไปแล้ว แล้วคือ Navigate ก็ไม่ได้ จะไปถูกไหมเนี่ย ดีนะยังยังยังเป็นทางดำอยู่ ยังโอเคอยู่ ขอให้เป็นทางดำจนถึงที่พักเลยแล้วกัน นี่ทุกคนเจอแล้วทางดินนะ ก็เป็นทางดินเรียบๆนะ แต่ก็ดุงดุงนิดหน่อย ดึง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  โอ้โห ยืนขับก็ไม่ ไม่นี่วะทุกคน ยางแข็ง นี่เลยทุกคนอยากรู้ว่าถ้า เอารถยนต์มาแล้ววิ่งไปไหนก็นี่นะน่าจะประมาณกระบะคันนี้แหละเขาก็วิ่งเรื่อยๆนะ เขาก็น่าจะดุ้งเหมือนกันหรอวะ มันเป็นยางเหมือนกันอะต้องดุ้งเหมือนกันบ้างแหละ <laughs> นี่ทุกคนดูไว้ทางเข้า ถ้าจะมาเนี่ย ก็เตรียมใจไว้เลยละกัน เออปิด traction control แล้วดีขึ้นเยอะเลย เหลืออีกประมาณ สามกิโลนะทุกคนจะถึงแล้ว เอาเหรอ ไปไว้ทุกคนดูทาง แคบแล้ว กูหลงทางปะเนี่ยทุกคน
Five minutes later.
ไปเลย เฮ้ยเจอบ้านคนแล้วป่ะทุกคน อ้าวเฮ้ยนี่เป็นถนนเส้นใหญ่เส้นเส้นใหญ่นี่ว่ะ เรามาทางลัดอะไรวะเนี่ย Google พามาทุกคนทางลัดเมื่อกี้ นี่นะ อ่านี่ทุกคนถึงแล้วไร่ธารทิพย์ เอ้ย ถึงแล้วโว้ย เดี๋ยวจอดรถก่อน นี่เราก็ ถึง ถึงที่พักแล้วนะก็นี่เป็นบรรยากาศเลยบรรยากาศบ้านไร่นี่ลุงกับป้าเขาจะสอยมะพร้าวให้กินนะเขาบอกว่าใครมาที่นี่ก็จะต้อง ได้กินมะพร้าว <laughs> หรือไม่ถ้าเกิดมาแบบช่วงที่ผลไม้ออกเงี้ยเอ้ยผลผลไม้สุกเงี้ยก็ได้กินเหมือนมา เหมือนมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ <laughs> เยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ทุกคนสอยมะพร้าว นี่ ลูกแล้วทุกคน แล้ว นี่มะพร้าวทุกคนเป็นไงล่ะ มีมะพร้าวด้วย น่ามาเนี่ยเขาเขาเปิดใหม่แล้วลุงกับป้าคือแบบใจดีอ่ะครั้งแรกอ่ะเวลาเราเจอเขาเงี้ยเออเขาก็ทักทายเราแบบเหมือนเป็นกันเองมากอะไรเงี้ยเออเหมือน <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนเราเป็นลูกเป็นหลานอ่ะ อืม อืม
งัดออกไหมแก่แล้วนะกินเนื้อไม่ได้แล้วนะ
อร่อย
อืม
สดมาก
เออ ตอนนี้มี
อุ้ยอร่อย โอ้ยอร่อยมากทุกคนมันเหมือน มะพร้าวน้ำหอมแล้วมีโซดาผสมด้วย
ไปลงไปก่อนเลย
นี่ทุกคนอันนี้หมานำทางนะ ชื่อว่าซูโม่ เรียกกันสั้นว่าไอโม่ ไอโม่นำทางไป เดี๋ยวจะพาไปดูนี่นะที่กางเต็นท์ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอ้โหน้ำยังใส แล้วก็ เหมือนคนยังไม่ค่อยรู้จักที่นี่เยอะนะ นี่ที่กางเต็นท์ตรงนี้คือแบบอันเนี้ยยังใหม่ๆอยู่เลยดูให้ไปดูให้ดูนี่ใหม่ๆอยู่เลยน้ำใสมากทุกคน ที่กลางอีกอันหนึ่งโหติดริมน้ำจัดชื่อว่าไร่ธารทิพย์นะ ไอโม่เดินไหวไหมเนี่ยไปเดินไป ไปเลยเดินไป อย่าไปกลัวไอโม่ เอ้ยเจ้า ลุกจ้า นี่ให้ดูมุมกว้างเนี่ย เป็นมุมนี้เลย ที่ที่กางเต็นท์ที่แบบเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นแค่เหรอ มีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกที่นะ แล้วก็ถ้าใครจะมาก็ โทร โทรโทรมาจองก่อน แล้วส่วนบ้านก็จะมีทั้งหมดสามหลัง เดี๋ยวพาขึ้นขึ้นไปดูบ้านว่าเป็นไง ป้าลากคนใครมาให้นี่บอกป้า request ป้าเลยขอคั่วกลิ้ง อืมเป็นเต็นท์แบบกระโจม
ใบไม้ก็ขั้น
เห็นไหม
นะพวกนึงก็ลอยอยู่ในคลองพวกนึงก็
ลอยกับล้อเนี่ย
ลุงมากางเต็นท์ให้เราเรียบร้อยแล้วนี่ เต็นท์อันนี้กี่บาทวะกี่บาทนะน้ำหวานเต็นท์นี้สามร้อยเก้าสิบนะ มี ที่นอนโตโต้ผ้าห่มอันนี้ แล้วก็หมอนสองใบนะเอาอันสูงขึ้นมาหน่อยจริงๆเอาตรงเอาอันนู้นก็ได้นู่นนะ แต่ว่า แม่บ้านกลัวลอยน้ำก็เลยมาเอาอันบน เฮ้ยเดี๋ยวพาขึ้นไปดูบ้านว่าเป็นไงที่พักจะมีทั้งหมดสามหลังนะที่เป็นที่เป็นบ้าน นี่หลังนู้นไกลๆหลังนี้ ก็หลังนี้เสียงดังเลยนะ เฮยลุงก็ติดเครื่องปั๊มน้ำอยู่ เห็นข้างในก็จะเป็นมุ้งมีมุ้งอุ้ย กลิ่นเมืองใหม่มากนี่นี้มีพัดลมให้ มีฟูกฮะเตียงนอนแนมดูดิ
โอ้สบายเลยอ่ะ
นี่นี่ก็บ้านหลังแรก ประมาณนี้บ้านหลังนี้ <laughs> ลุงบอกว่ามันยังไม่มี หน้าต่าง <laughs> ตอนนั้นทำเป็นหลังแรกลืม ลืมใส่หน้าต่างหลังที่สองเนี่ยจะเป็น หลังใหญ่นะหลังใหญ่จะราคาพันห้า ส่วน หลังเล็กราคาหนึ่งพันจะกว้างกว่าหลังเมื่อกี้หน่อยหนึ่งแล้วก็มีหน้าต่างนี่ นี่นี่เดี๋ยวไปดูหลังท้ายสัก ท้ายสุดอ๋อ นี่อันนี้ทุกคน อันนี้เป็นห้องใหญ่นะ ห้องที่สามนี่หลังพันห้า นี่มีเตียงสองอัน มีกดพระอยู่อันหนึ่งด้วยนี่ ข้างหน้ากว้างมากมาก ที่พักสามหลังประมาณนี้ เราจะมาเล่นน้ำมาแล้วในบ้านจะกระโดดน้ำโชว์นะ ไป
ก็เราจุ่มลงไปเหรอ
ได้โดดโดดจมไปเลย ไป
เฮ้ยมันไปแล้วคุณ
ไป
เฉียบมาก
อะไร น้ำเย็นมาก
ไหนบอกว่ายน้ำไม่เป็น
ใช่
พี่จ๋าแหละ ฮะไหนบอกว่ายน้ำไม่เป็นทำไมเห็นว่ายอยู่
ไม่ไม่เป็น
อยากจะถีบจริงๆถีบตกอีก
ไป ไปไปตรงไม้นั่นไม้สีน้ำตาล ไปเลย ไปเลยไปเลยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยหักซ้ายหน่อยหักซ้ายหน่อย อ่าไปตรงไป ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วทุกคนเพิ่งไปเล่นน้ำมา นี่โอ้โหนี่อากาศเย็นมาก นอนริมน้ำใกล้น้ำที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยนอนมาแล้วนะ
ไม่รู้น้ำจะพัดพาไปหรือเปล่าคืนเนี้ย
<laughs> เออ นี่จิ้มกูจุ่มชุดละสองร้อยห้าสิบนะทุกคนถูกมากดูผักนี่มาเต็มมาม่าสามอัน อันนี้เนื้อ
ข้าวอีกหนึ่งหม้อ
อันนี้เขาถ่ายมาแถมข้าวมา อิ่มอ่ะ บอกเลย ขอตัวกินก่อนนะจ๊ะ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ก็ตอนนี้เป็นวันที่สองนะที่ที่เราอยู่ที่นี่ อากาศเย็น ตอนนี้ประมาณสิบเจ็ดองศานะ มันจะมีเหมือนเป็น เป็นหมอกเห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะในเนี้ยมันจะเป็นหมอกขึ้นมาคล้ายๆปางอุ๋งเลยนี่นี่ตรงนี้ก็เป็นหมอก เมื่อคืนนอนนี่แบบหลับสบายมากๆเลย เมื่อคืนไม่แน่ใจว่ากี่องศา แต่ตอนเช้าเนี่ยมันสิบเจ็ดองศา เดี๋ยวพาไปดูเครื่องวัดอุณหภูมินะ ประมาณสิบหกเลยนะ หนาวจัด ถ้าเกิด มาหน้าหนาวนี่โคตร น่าจะโคตรหนาวอะ่ะ เพราะตอนนี้มันเกือบเกือบไปปลายเดือนกุมภาแล้ว ทุกคน ตอนนี้เรามอไซค์ออกจากบ้านที่พักนะ มาที่ ตลาดนัด ลุงกับป้าเขาขายของที่นี่นี่ปลาต้องโกแต่กินไปจะหมดแล้ว ปลาต้องโกน้ำน้ำเต้าหู้แล้วก็มีกาแฟด้วย นี่มีกาแฟดริปด้วยไง โอ้โธ่แงแนวทุกคนกาแฟดริปไงทุกคน ถ้าใครมานี่ก็มันมันมันจะอยู่ห่างจากบ้านที่พักประมาณ สามโลได้ประมาณนี้แหละ ตลาดนัดมันจะมีทุกทุกทุกวันอาทิตย์ ก็ถ้าใครมาพักวันเสาร์อ่ะเช้าวันอาทิตย์มันก็จะมีมีตลาดนัด โอ้ยหนาวขอตัวกินแล้ว
ไปช่วยป้าขายของ
แม่ค้าขายไงนะ เรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้ว แล้วก็ วันนี้กินข้าวเช้า อันนี้ข้าวเช้านะ นี่ให้ดูมาทำให้เยอะมาก นี่น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก
เนี่ยผักเก็บไปจากสวนเนี่ย
ก็เดี๋ยววันนี้เดินทางกลับแล้ว ฝากที่นี่ด้วยอะไรนะ ไร่ธารทิพย์ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด subscribe เราพวกเราด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มาละเอากินละ
คือมึงต้องการอะไรจากกูเนี้ย ต้องการอะไรจากพี่ หึ อาการเป็นไง อ๋อ นี่อยากกินข้าวต้มมัด กินข้าวต้มมัดเปล่า จะใส่ห่างอะไรขนาดนั้นนะ ห่างจะหลุดแล้วไม่ต้องใส่ขนาดนั้นหรอก <laughs> จุ๊บ จุ๊บกล้อง จุ๊บกล้องหน่อย จุ๊บ อือฮึ อืม พอแล้ว